วันนี้เราก็ได้แวะไปสถานปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นสาขาของสำนักปฏิบัติธรรมพุทธสาวิกาบ้านบึงนะคะอันนี้เป็นสาขาบ้านเพ เราก็เลยแวะไปดูว่าแบบทางไปเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเราไปถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆในสถานปฏิบัติธรรม หลังจากไปคุยกับแม่ชีแล้วเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันต้องทำอะไรเหมือนกับบ้านบึงไหมเพราะเราคุ้นชินกับบ้านบึงเนาะเราก็เลยไปคุยกับเขาว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วแม่ชีก็บอกให้ลองขับรถดูรอบๆนะว่ามีอะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกุฏที่ให้สำหรับผู้ชายนะคะ ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็พักตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกับตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกุฏของแม่ชีนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดมองลงไปด้านล่างค่ะมันจะมีหลายๆกุฏเลยอันนั้นน่ะจะแยกเป็นในส่วนของผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้หญิง กุฏมีประมาณ 4-5 หลังอะค่ะ ซึ่งก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรม คือศาลาที่ทำกิจวัตรในตอนเช้าทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีต่างหาก แล้วก็มีโรงครัวที่แม่ชีเขาบอกว่าเขาต้องไปซื้ออาหารเข้ามา แล้วก็มาทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ทาน คือแบบไม่ได้ใหญ่เหมือนที่บ้านบึง แต่ว่าก็เงียบสงบเนี่ยค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ เราไปถึงเรารู้สึกว่าโอ้ยมันใช่ทางเข้าไหมเนี่ย เราจะไปถูกไหมพอดีเราก็ไปเจอกับไปรษณีย์มาส่งของเราก็เลยถามเขาว่าในนี้มีสถานปฏิบัติธรรมไหมเขาบอกมีครับ เราก็เลยขับตามทางคดเคี้ยวไป โอ้โห คิดว่าแบบหลงแล้วฉัน แต่ก็เงียบสงบดีนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะลองหาเวลาไปดูค่ะ อันนี้แค่ไปแบบเซิร์ฟๆดูว่ามันเป็นยังไงบ้างในตอนกลางวัน เผื่อเลิกงานแล้วไปก็จะได้ไม่หลง บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ